อยากใช้ดิจิตอลภูมิใจเสนอ
ขออนุญาตติดรถไปด้วยหน่อยนะครับ
ได้ครับ ขึ้นเลยครับ
ครับขอบคุณครับ
พวกผมสองคน ได้ถูกอาจารย์ส่งให้ลงพื้นที่สำรวจอำเภอเสนางคณิคม จังหวัดอำนาจเจริญ เป็นเวลา 3 เดือน ลงมาสำรวจกลุ่มเด็กและเยาวชนของอำเภอเสนางคณิคม ซึ่งเป็นสิ่งที่พวกผมไม่ชอบเป็นอย่างมาก
ใช่ครับ พวกผมไม่รู้ว่าจะอยู่ที่นี่ได้ไหม เพราะพวกผม ยังไม่รู้เลย ที่ที่พวกผมจะไป มันจะกันดารแค่ไหน ทรหดเท่าไหร่ เพราะพวกผมน่ะฉันจะไฮโซไฮโซ
รถไปยังละหวานไฟ
ไม่เห็นบ่ตารถสตาร์ทบ่ติดเลยงานแต่โอ้ยเบิ่งดู
เอาเฮ็ด
โอ๊ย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 
เบิ่งกันนะ
โอ๊ยอีห่ามึง
ตั้งตายตาหนาอีห่าเบิ่งสีสวยตายเลยอีห่ามึง
จำนี่ล่ะเบิ่งก็น่ากูสิสตาร์ท กูตัวน่ะล่ะอ้ายหัว
เอาเอ๋แปดโทรมา เวลาบ่ได้ ไม่จิ้ม ฮัลโหลเอ้ยแป้นบ่ มีคนจะมาขอชมรมบ่เอ้ย ผู้ชายหรือไปยิงผู้ชายอีหวานไฟผู้ชาย
บึงสีน้ำแต่หวานไฟมาละบ่มามามากินข้าวมา
สวัสดีค่ะ โอ้ ชื่ออะไรคะลุงป้านาชื่ออะไรคะอยู่บ้านไหนคะไม่ทราบว่าคุณมีแฟนหรือยังคะพ่อแม่คุณชื่ออะไรคะพ่อแม่คุณเสียหรือยังคะ
ผมผาแต้มครับ
ส่วนผมชื่อน้ำเบียร์ครับ
เดี๋ยวพี่แนะนำให้รู้จักนะ นี่ว่านไฟประธานชมรม
สวัสดีค่ะ
ส่วนนี่หนามแต้รองประธาน
สวัสดีค่ะ
และนี่วึงสีเลขาของชมรมจ้า
สวัสดีค่ะ
มาทานข้าวเสร็จแล้ว ส่วนพี่กับวึงสีจากกลับบ้านก่อน จะมีว่านไฟกับหนามแต้นอนเป็นเพื่อนพวกเรานะ
ปวดเยี่ยวเว้ย เยาวชนดีเด่นแห่งชาติอะไรวะ
อ้าวน้ำเบียร์ตื่นแล้วเหรอ
พี่แป้นมาทำอะไรแต่เช้าครับเนี่ย
จ้าเรามากวาดถนนหน้าบ้านธรรมนูญของเรามีข้อหนึ่งบอกว่าให้กวาดถนนหน้าบ้านทำความสะอาดทุกวันอาทิตย์และทาง หมู่บ้านของเรามีกลุ่มเด็กและเยาวชนก็เลยมาช่วยกันทำความสะอาดหน้าบ้านของตนเอง
ทำไมเราต้องมาปลูกต้นไม้พวกนี้ด้วยครับ
ในด้านทรัพยากรธรรมชาติเขาบอกว่าควรมีการปลูกต้นไม้ตามหัวไร่ปลายนาอย่างน้อยปีละ10ต้นชมรมของเรามีกลุ่มน้องๆพี่ก็เลยพาน้องๆมาร่วมทำกิจกรรมปลูกต้นไม้เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติจ้ะ
แม่นค่ะแม่นพวกเฮานี่เป็นเยาวชนที่ดีเฮาต้องซอยผู้ใหญ่เพิ่นขับเคลื่อนธรรมนูญประชาชนคนอำนาจเจริญให้เป็นสมบูรณ์แบบให้ได้
3 เดือน ระยะเวลาซึ่งค่อนข้างยาวนาน พวกผมคิดว่ามันสั้นเหลือเกิน ที่ ตรงนี้มันทำให้ผมได้รู้จักคำว่าจิตอาสา
ถูกต้องแล้วครับ จากเริ่มแรกที่พวกผมคิดว่าจะอยู่ไม่ได้ มันกลับกลายทำให้พวกผมต้องตกหลุมรักที่แห่งนี้ เริ่มแรกพวกผมก็สงสัยว่าเด็กๆในอำเภอเสนางคณิคมทำไมต้องมาเข้าร่วมชมรมทำไมต้องมาเข้าร่วมกิจกรรมทำกิจกรรมเพื่อประโยชน์ส่วนรวม พอผมมาอยู่ได้แค่3 เดือนเท่านั้น มันก็ทำให้ผมได้รู้จักคำว่าการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม และสิ่งที่ผมภาคภูมิใจที่สุดคือสโลแกนของเด็กและเยาวชนอำเภอเสนาง ทำงานกับฉัน ฉันไม่มีอะไรจะให้ นอกจากการมีความสุขร่วมกัน ในการทำประโยชน์ส่วนรวมให้กับผู้อื่น ฮักนะอำนาจเจริญ
So shut up, shut up, shut up, don't wanna hear it. Get up, get up, get up, get out of my way. Step up, step up, step up, you'll never stop me. Nothing you say today is gonna bring me down.